สบายดี สบายดีพี่น้อง สุผู้สุคน มาพบมาพ้อกับนางยามเช้าพี่น้อง มื้อนี้นางสิจี่ข้าวจี่พี่น้อง พาไปกันเลยพี่น้อง พี่น้อง มื้อนี้นางสิจี่ข้าวจี่ทาเกลือพี่น้อง กินแบบง่ายๆ ปิ้งข้าวจี่ทาเกลือ ไฟก็แฮงเติบพี่น้องเอ้ย ปิ้งข้าวจี่ทาเกลือ นางก็สิทาน้ำมันพืชจักหน่อย เพราะมันนัวพี่น้อง ทาน้ำมันพืชจักหน่อย เพราะนางหอม อ้าว บ่ทั่วบ่ออกซ้ำ ไฟนางก็แฮงโพดพี่น้องเอ้ย แฮงนะ ใจฮ้อนย่านหิวข้าว คลิปนางทุกคลิปนะมีแต่เสียงรถเลยพี่น้องเอ้ย ขออภัยเด้อ วุ่นวันวุ่นวันอยู่ อ้าย ไฟแฮงโพดพี่น้อง ทาน้ำมันพืชเรียบร้อย แต่จริงต้องทาไข่เนาะพี่น้อง เพราะว่าไข่นั่นกะ มันอยู่ไกลร้านค้าเลยบ่ได้ไปเอา ทาน้ำมันพืชกะแซ่บคือกันพี่น้อง เพราะนางเคยทาเด้ ที่จริงทาน้ำมันหมูพี่น้อง น้ำมันหมูที่เฮาได้มาจากอันหมูใหม่ๆนะพี่น้อง เฮาทอด เฮาอีหยัง เฮาทอด เฮาเอาน้ำมันหมูนะมาทาแฮงแซ่บพี่น้อง อันนั้นนะ เพราะว่านางเคยทา ทาไข่ก็ได้ ทาน้ำมันหมูก็ได้ ไฟแฮงโพด ใกล้สิสุกแล้ว โอ้ย ยังลืม ปิ้งสองก้อนก็อิ่มเลยพี่น้อง เอาพอแหมๆ เหลืองๆ จักหน่อยก็พอเลยพี่น้องเอ้ย แหมแล้วบ่ เด็กกำลังแหม แค่แม่นใส่ไข่แฮงสีเหลืองพี่น้องเอ้ย แฮงสีเหลืองงาม ไข่ผัดไก่ร้านค้านางบ่ได้ไป นี่เริ่มเลยพี่น้อง เริ่มเหลืองเลยได้นี่เด้ เริ่มสุกแล้วพี่น้อง สิอิ่มอยู่บ่พี่น้อง นางผัดกินข้าวหลาย ผู้สาวกินข้าวหลาย เพราะว่าแต่กี้แต่ก่อนแต่คราวยังน้อยเนาะพี่น้อง นางเฮ็ดเวียก เฮ็ดเวียกหนัก เฮ็ดงานหนัก ก็เลยกินข้าวหลายพี่น้อง กระเพาะก็เลยใหญ่ ข้าวเหนียวกันกองหนึ่ง กระติบหนึ่งน่ะบ่อยากอิ่มเลยพี่น้อง กองห้ามๆ น้อยๆ นะบ่อยากอิ่มแล้ว เพราะว่านางพุงใหญ่ เคยเฮ็ดเวียกเด้พี่น้อง เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน หาบข้าวหาบน้ำแต่ยังน้อยนะ หาบข้าว เกี่ยวข้าวแล้วก็หาบเบื้องละข้าง ข้างละ 20 กว่ามัดพี่น้อง 20 30 มัดข้างหนึ่งนะ หาบขึ้นคันนา ลมพัดหัวปักหัวขว่ำเลยพี่น้อง ตะกี้ บืนขึ้นคันนา อันนี้เว้าถึงนางเฮ็ดเวียก นางเฮ็ดเวียกหนักเนาะพี่น้อง กินข้าวหลาย ก็เลยเว้าสู่ฟัง คันกินข้าวเปล่าข้าวเจ้าก็อิ่มอยู่พี่น้อง หากบ่อยู่ท้อง นางบ่เคยกิน อิ่มอยู่ก็บ่โดน กินข้าวผัดข้าวหยังก็อิ่มคือกันนั่นแหละ เริ่มได้ที่แล้วพี่น้อง ใกล้สิพอกินแล้วพี่น้องเอ้ย ใกล้แล้วได้ ยังน้อยหนึ่ง บ่ต้องเอาแหม เอาแหมแล้วมันกรอบ มันแข็ง หย่ำบ่ได้พี่น้อง บ่ต้องเอากรอบหลาย ไปกินกันเลยพี่น้อง เอาใส่จานเลย อ้าย ฮ้อน นี่หน้าตานางค่ะพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว ข้าวจี่เด้อพี่น้อง บัดนี้นะ บ่มีหยังหลาย แบบง่ายๆ อันนี้บ่วงนางตักน้ำมันพืช สบายดีพี่น้อง บ่ต้องขึ้นมาดอก กินข้าวจี่นำกันพี่น้อง มื้อนี้ กินง่ายๆ บาดแต่สุก ยังบ่สุกอยู่ข้างนี้นะ พอดีแหละ อย่ามันกรอบโพด จี่ข้าวจี่โรยเกลือกับทาน้ำมันพืชหน่อยหนึ่ง แซ่บเนาะ แซ่บอยู่ได้ หนาวผู้ข้ากะ บ่ลมมักหนาว สองก้อนบักใหญ่ มื้ออากาศครึ้มพี่น้อง ครึ้มๆ วาดใดวาดหนึ่ง โทษเด้อ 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 โอ้ย ลมหนาววอยๆ ขานางกะดำๆ พี่น้อง ทำลาวปืนแก๊ป อายขา <laughs> มันนอกมันนากะดำไปนี่เนาะพี่น้อง กินข้าวจี่แบบง่ายๆ บ่มีผักบ่มีแจ่วพี่น้องเอ้ย ก็อยาก บ่อยากปานใดแหละ แซ่บๆ ออกมันๆ จักหน่อย พันทานะ นางทาน้ำมันพืชเด้ แซ่บได้พี่น้อง เข้ากับอากาศหนาว แสงกล้องก็ยุ่มวับยุ่มวับ แซ่บๆ มันๆ มันๆ เค็มๆ หน่อยหนึ่ง นางทาเกลือ แซ่บๆ พี่น้อง คนไกลทางเพิ่นน่ะ ผู้ข้าแนมเพิ่นพี่น้อง ที่จริงเฮาบ่ได้แนมเพิ่น นางแนมกล้องเฮานี่แหละ เพิ่นเพราะว่าเฮาแนมเพิ่น ตาสักให้เฮา อิ่มแล้ว กินข้าวแล้วก็สิอาบน้ำต่อพี่น้อง เพราะว่าคือสิเย็นๆ สิอาบได้บ่ แซ่บคักพี่น้อง โอ้ย ตกก็บ่ได้กินนะ ขนาดนั้นผู้ข้าย่านเราบ่อิ่มพี่น้อง ก้อนเดียวก็สิบ่เบิด ก็แม่นทาไข่แฮงสิแซ่บ อากาศก็บ่ดีพี่น้องมื้อนี้ บ่ดีเลย สีกล้องนำบ่ได้เลย เพราะมันครึ้มพี่น้อง มันบ่อยากมีแสงแดด แนมเข้าป่านะ มืดขนัวจะมีแต่หมอกพี่น้อง แซ่บ มันๆ แซ่บๆ อ่ะ มันๆ ออกเค็มๆ จักหน่อย เบิดก้อนหนึ่งพี่น้อง อันนั้นนางอันย่านว่าบ่อิ่มพี่น้องเอ้ย นี่ก็สิบ่เบิด แต่พอเขาว่ากองเขาน้อยขาแม่นะพี่น้อง ย่านบ่อิ่ม ตอนปิ้งนะว่าสิอิ่มบ่ อิ่มบ่ ว่าจั่งซั้น แซ่บๆ พี่น้อง บ้านนอกบ้านนากินข้าวจี่ กินแล้วก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อพี่น้อง ตอนเที่ยงตอนเพลกินใหม่ อิ่มแล้วบ่บัดนี้พี่น้องเอ้ย กลืนบ่อยากลงครับ หนาว ลมพัดวอยๆ พี่น้องจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนางเด้อพี่น้อง กดกระดิ่งให้นางหน่อยพี่น้อง ซับหยัง ซับสไครบ์ให้นางหน่อยพี่น้องเอ้ย อิ่มแล้วพี่น้อง กินบ่ทันสิได้ สิได้ข้าวเนาะพี่น้อง เม็ดหนึ่งก็มีแฮง เม็ดหนึ่งก็มีคุณค่าจากข้าวนะพี่น้อง กินเบิดทันสิได้ แซ่บๆ พี่น้อง มื้อนี้นางก็อวกยวกพี่น้องเอ้ย ยังบ่แต่งโต แต่งเนื้อแต่งโต กินก่อนจะอาบน้ำ พี่น้อง คลิปนี้จบที่นี่ก่อนเนาะ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่